แล้วไปแล้วอุ้ย เฮ้ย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  เออวัยรุ่นสิตีกัน วัยรุ่นสิตีกันแล้ว เออวัยรุ่นสิตีกัน เออเออ วัยรุ่นสิตีกัน เออขี้แตกเหี่ยวเหีย แก๊งวัยรุ่น เฮ้ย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 หวงแม่ หวงแม่เอาล่ะเป็นหยังจังยางถอยหลัง ไปไป แข้งขาใหญ่
ฟังมันทำเลย
ไปไป เฮ้ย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  เบิ่งขาเป๊ะหน้าเป๊ะหลังอยู่ เฮ้ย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  โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว เดินเดินตามคุณนาย <laughs> เอา วัยรุ่นนะคะวัยรุ่น <laughs> หาวหาว สิน้ำคุณนายแล้ว
เขาติดตัวนั้น ใช่ แม่แม่โซ่จูง อันนี้ลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่อยากเห็นหรอ
ครูโซ่จูงตัวนั้นไว้แค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าถ้าเราจูงตัวนี้ใช่
พาเดินไปเลยครับพาพี่ตังเดิน
อ่า
<laughs>
มีตังค์ไม่ยอมมากับเราแล้ว
เออ <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปกับใคร
แต่รักแม่มากกว่า
อืม
ไม่รักมีตังแล้ว มาเร็วมาเร็วมากับมีตังมาเร็ว อ๋อนี่เขาตกลงเขาตามแม่เขาไม่ได้ตามมีตัง
โอเคแล้วหันมานี้
พอแล้วพอแล้วอ่ะเดี๋ยวดูนะเราเอามีตังมานี่เขาจะมาไหม
ฮะ
พอแล้วเจ๊ เจ๊ไม่พอ
เอาวิ่งออกกำลัง เอาวิ่งออกกำลังเร็ว มีตังเท่าไหร่อ่ะ
เวลาเขาหันหลังเวลาเขาหันหลัง
มีตังอยู่เท่าไหร่เนี่ยมีตังเนี่ย
อ๋อ อุ้ม เอาเร็วเร็วนี่น้องอุ้มดู
เก็บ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 ติ๊บเก็บเก็บ
อ๋อ
<laughs>
ก็เดินแค่นี้ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปใส่ไปใส่โอ้ย
ทำไมหาเจอล่ะ
อ่ะ
ไม่หาเจอ
แค่เขาเห็นไกลๆเขาก็วิ่งมาหา
อ่ะ อ่ะปล่อยแล้ว
เอา
ถ่ายรูปให้หน่อยแล้ว
เก็บไหมล่ะเก็บไหมเก็บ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  <laughs> เอาให้ใครเอาให้ใคร โอ้
ขอมั่งดิ
<laughs> นั่งลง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 
เออตอนนี้เขามีตังค์เขานั่งแล้ว
เอานั่งนั่ง
ปล่อยได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเข้าไปเลย
เอาเจ๊ไปยืน
สวยสวย
เนี่ยท่านี้แหละ
เจ๊เข้าไปยืนเจ๊เข้าไปยืน
สวยสวย
สองคนนั่งสีเหลือง
นั่งนั่งหน่อยแบบ
สีเหลืองสีเหลืองคู่กัน
เจ๊ เออเหลืองเหลืองเหลืองทั้งคู่โอเค
นั่งลงนั่งลง
เออ
เออนั่นแหละ
เจ๊มองกล้องนี้สิเจ๊หันมามองกล้องสิ
action action
เอ๊ โอ้
เจ๊ต่อยพอที่กล้อง
โอ้
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เอาไว้เอาไว้
เออ
อ่ะทุกคนเข้าเลยค่ะ เอามาค่ะมา
ในกล้องในกล้องอ่านั่นแหละนั่นแหละ
เอาคนนะคะ
เห็นไม่ตาเขาจะกลัว
อ่ะให้อยู่สองคนสิ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 
เอา action
อ่ะให้อยู่สองคนเลย
อ่าโอเค
โอเค
โอเคได้อยู่
รวมไหมคะลูกรวมไหมคะ
เราเราถ่ายให้ถ่าย
ระวังระวังระวัง
เขาไปหาแม่
เขาจะติด แม่โต้
เขาบอกว่า
ได้ถ่ายแล้วคู่
หันหน้ามาทางนี้เลย อยู่คนละข้าง
เอาคู่คู่หวานแหวว
เขาเขาอย่างเงี้ย
อ่าอ่าคู่หวานคู่หวาน
คู่หวานคู่หวาน
เขาลากอย่างเงี้ย
เอาเจ๊แล้ว
ไปอยู่ข้าง อยู่ข้างนู้นนั่งนะ
ได้ป่ะอ่า
อ่านั่งลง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 ถ่ายรูปสวย
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อุ้มนั่ง
นั่ง
อุ้มนั่ง
ใช่
อ่า
เออ
อ๋อใช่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 ถูกต้องนี่แหละไหนแหละ
โอ้ไม่ไหว
ขอบคุณครับอ่ะ
อืมนั่นแหละใช่
ๆนั่งว่าได้ดอกนั่งว่าได้อยากเล่นหลายกว่า
โอเค ขอบคุณครับ
อันนี้โต้ป่ะ
นี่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 เขาเพิ่งกินหญ้ามาใช่ไหมเขาอย่างเงี้ย
อ่าชื่ออะไร
มามามา
และในโครงการหมู่บ้านอย่างเงี้ย
บางครั้งคนอื่นก็จะเอฟ
ช้างเจ้าของก็ปล่อย
ซี เขาก็เอาเอามาลงเข้าใจว่าแต่วันนี้เอฟ
มา
มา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 
มา นั่นมาจะที่นั่ง มา
นอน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 
ขอบคุณค่าเด้อค่าเด้อได้บน
แล้วอย่างนี้ให้คนขึ้นได้เหรอ
ได้
เนอเนอเนอ
ก็ต้องเป็นนั่งนั่งอย่างนี้
เออกินรถ อยู่บ้านกินประจำ
นั่งเพียวๆอย่างเงี้ยนะแล้วพี่จะไม่ร่วงเหรอ
คุณไพ่นั่น คุณไพ่
คุณพี่ครับ
แล้วนั่งอย่างเงี้ย
ขอตรงนี้สวยๆสักรูป
สวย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 ๆสักรูปสิคะสวยสวย
ไพ่ หากระไร
อ้าวไม่ไม่ทันแล้วดุกดิกดุกดิกแล้ว
นะ
โอเค สวย
เออ
เดี๋ยวทำให้คนสวยก็ต้องสวยต่อ
ขนาด ขนาดขนาด เวลาหลบ อุ้มมาเป็นเยอะ
แล้วก็ใส่แสง
โอ้ยไม่ใช่
นี่มันระแวงกัน
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีกัน อายุบ่นี่ วัยรุ่นตีกันแล้วนะคะวัยรุ่นโอ้ยเนาะ <laughs> จะกลับบ้านก่อน บายแล้ว ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้กับไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ